สวัสดีค่ะ Hallo zusammen วันนี้นะคะที่ออสเตรียนะคะ เย็นแล้ว วันนี้เราจะมาทำคะน้าหมูกรอบนะคะ ให้แฟนกิน ขั้นแรกนะคะ เราใส่กระเทียมสับของเราไปผัดให้หอมก่อน แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าที่หั่นลงไป พริกอาจจะไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแฟนกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะผัดด้วยไฟปานกลางค่อนข้างไปแรงนะคะ ผัดจนกระเทียมและพริกนะคะ หอมนะคะ แล้วก็สุกดี ใส่ผักคะน้าที่หั่นเอาไว้ลงไปนะคะ คะน้าเนี่ยเราปลูกเองนะคะ ต้นก็สดๆอ่อนๆนะคะ ไร้สารพิษด้วยค่ะ ผัดคะน้านะคะ เราก็ใส่คะน้าลงไป ผัดจนคะน้านะคะ สุกดีนะคะ รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม เราก็ใช้ทัพพีนะคะ มาคนคะน้านะคะ ให้คะน้าเนี่ยนะคะ สุกตัวลงไปใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ผัดเรื่อยๆ ให้คะน้าเราสุกดีนะคะ น้ำก็จะเริ่มออกมานิดหน่อยนะคะ ค่ะ พอคะน้าเราสุกดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูกรอบมาใส่นะคะ เราก็จะใส่หมูกรอบลงไปนะคะ แล้วก็ผัดหมูกรอบกับคะน้าให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดิฉันก็จะใส่น้ำซอสที่ดิฉันปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำซอสเนี่ยก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ของฉันเนี่ยก็จะใส่เป็นน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊ว อ่า ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ อืม แล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะ อ่า ผัดให้สุกให้เข้ากันดีนะคะ น้ำปลาเนี่ยดิฉันยังไม่ได้ใส่กับ อ่า น้ำซอสนะคะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันก็จะเอาน้ำปลามาใส่นิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เราจะใส่บริเวณขอบขอบกระทะนะคะ มันก็จะได้กลิ่นหอมของน้ำปลาออกมานะคะ ช่วยทำให้อรรถรสในการกินเนี่ยอร่อยมากขึ้นนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นเริ่มหอมมาแล้วนะคะ รสชาติก็เริ่มน่าจะอร่อยแล้วล่ะ ทุกอย่างสุกดีหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูนิดนึงนะคะ อืม รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดเตานะคะ และก็เตรียมที่จะตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ ค่ะ ยังไงฝากติดตามช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะ อี พี นี้คือทำอาหารกินเองในต่างแดนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ มามาค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่